สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต สอง ได้กำหนดวิสัยทัศน์ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาไว้ว่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบริหารจัดการสู่องค์กรคุณภาพที่ยั่งยืน พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุขตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งกำหนดแนวทางในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการเรียนดีมีความสุข และสนองต่อต่อนโยบายของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในทุกๆด้าน ภายใต้กรอบการทำงาน RB TWO++ ที่มุ่งสู่ผลลัพธ์ความสำเร็จ ห้า ประการ คือ หน้าสวย ใจใส สมองดี รู้รักสามัคคี และมีความสุข โรงเรียนในสังกัดทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แห่ง ได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติ ภายใต้เป้าหมายเดียวกันคือ คนคุณภาพ องค์กรคุณภาพ โรงเรียนวัดหุมกำและโรงเรียนวัดหนองบัทุนเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่สามารถขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรมครับ
ในปัจจุบันการเรียนรู้ของผู้เรียนไม่ได้จำกัดอยู่ภายในห้องเรียนอีกต่อไป สิ่งที่ต้องคำนึงถึงนั่นก็คือปัญหาสภาวะเศรษฐกิจที่บกพร่อง ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เด็กๆของเราควรจะเตรียมรับมือเรียนรู้กับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในยุคปัจจุบัน โรงเรียนวัดหุมะกล่ำสนับสนุนการเรียนรู้ในรูปแบบของ Anywhere Anytime และการ Learn to Earn สร้างอาชีพ สร้างรายได้ระหว่างเรียน ผ่านกิจกรรมในหลักสูตร คือกิจกรรมชุมนุม ผู้เรียนได้เพิ่มศักยภาพตามความถนัดและความสนใจ ไม่ว่าจะเป็น Shaky Shake Cafe กิจกรรมอาหารคาวหวาน ขนมเบเกอรี่ กิจกรรมผลิตเครื่องดื่มคาเฟ่ กิจกรรมปลูกผักปลอดสารพิษ กิจกรรมดอกไม้ไหว้พระ สิ่งเหล่านี้ล้วนบูรณาการออกมาให้กลายเป็นมอนเวียงคาเฟ่ โรงเรียนวัดหุมะกล่ำ เพื่อให้นักเรียนได้มีวิชาการ วิชาชีพ และวิชาชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม
ตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มอบนโยบายการศึกษา และแนวทางการขับเคลื่อนนโยบาย เรียนดีมีความสุข และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กำหนดจุดเน้น แนวทางการเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยของสถานศึกษา โดยได้ตระหนักถึงความสำคัญของห้องน้ำในโรงเรียน จึงได้เกิดเป็นโครงการสุขาดีมีความสุข โรงเรียนวัดหนองประทุน ได้ตระหนักถึงความสำคัญ และนำนโยบายดังกล่าวลงสู่การปฏิบัติอย่างแท้จริง โดยใช้หลักการบริหารจัดการ เพื่อให้ห้องน้ำของโรงเรียนนั้นเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน และที่สำคัญต้องสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียนด้วย เมื่อใดก็ตาม เมื่อนักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนแล้ว มีภายใต้บรรยากาศที่ดี สิ่งแวดล้อมที่ดี ย่อมทำให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดี นั่นย่อมส่งผลให้ผู้เรียนเรียนดีมีความสุขต่อไป